สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ Style Ta พาแดกนะครับ EP ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้วันนี้อยู่กับไก่อบฟางนะครับถือไก่มาผู้ช่วยวันนี้มีแขกรับเชิญนะครับ เรียนอย่างเดียวนะครับไม่ค่อยมุ่งทำอะไรเลยเนี่ยครับเรียนอย่างเดียวนี่นะครับ ตบไก่นะครับตูดดังเปาะเลย นี่นะครับ และนี่ก็คือหลุมที่เราจะเผากันนะครับชาวพนักกิจไก่ ก็คือช่วงนี้นี่เอง ผู้ช่วย เผา อันนี้นะครับเราจะมาทำวิธีหมักไก่นะครับตัวที่อยู่ในโคกนี้เป็นตัวที่ตำแล้วนะครับมีรากผักชี ตะไคร้แล้วก็พริกไทยดำตำให้ละเอียดนะครับตำไปแล้วครับ ป้าป๋าตำให้แล้วและตัวนี้ ตัวผงชูรส ตัวนี้น้ำมันพืช ตัวนี้ซอสหอยตัวนี้ซอสภูเขาทองตัวนี้เราจะเอามาผสมต่อไปก็ซอสหอยครับ อันนี้ก็ผสมให้เข้ากันนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็จะผสมให้เข้ากันนะครับผสมตัวไก่เนี่ยค่อยๆนวดนะครับถูมันค่อยๆถูนวดถูให้รอบตัวมันนะครับอันนี้ขออนุญาตไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับแต่ล้างมือมานะครับ ขออนุญาตถูให้ทั่วเลยนะครับ
อ่ะ
อันนี้ก็ถูให้ทั่วตัวนะครับ ถูถ้าถูก็ถูจากข้างในข้างนอกนะครับกลิ่นหอมของมันคือกลิ่นตะไคร้ หลังจากนวดเสร็จนะครับนวดแล้วนวดให้เหมือนหมอนวดนะครับนวดให้ไก่มันคลายเส้น ถ้านวดแล้วไก่มันคลายเส้นมันจะยิ้มครับยิ้มแล้วมันจะอร่อย แล้วก็ แช่สักประมาณ8ชั่วโมงนะครับประมาณนั้น8ชั่วโมงแช่ในตู้เย็นนะครับแล้วก็ถึงจะเอานำมาอบฟางนะครับอันนี้เราก็นวดได้ที่แล้วนะครับนวดสัก15นาทีนะครับแล้วก็เอาไปพักไว้ในตู้เย็นสัก8ชั่วโมงครับแล้วก็เอามาอบฟางนะครับหรือท่านจะแช่นานกว่านั้นก็ได้
นี่ก็เก็บรากผักชีครับตากล้องโดนใช้มาเก็บรากผักชี เขาบอกว่าจะเอาไปทำที่หมักไก่เขาว่างั้น บอก7-8 อันก็พอแล้วมั้งเก็บไปต้น นี่เราก็ได้มาแล้วครับรากผักชีนะฮะ
insert เลย insert นะตัวนี้เป็นตัว insert นะ insert ให้ทั่วเลย
อบไก่
ตัวไก่นี่นะครับเราเสียบกับขวดนะครับ อันนี้เป็นขวดแก้วนะครับน้ำก็ใส่ให้เกือบเต็มนะครับเต็มเลยนะครับเพื่อไม่ให้ขวดแตก ส่วนตัวน้ำที่อยู่ใต้ถาดนี่นะครับอันนี้มาดูใกล้ๆนะครับมา come on come on นี่นะครับ ตัวน้ำที่อยู่ในถาดนี้ครับตากล้องซูมนะครับนี่นะครับตัวนี้จะทำให้ตัวไก่สุกเร็วเพราะมันจะเป็นอบไอ้น้ำลอยขึ้นสูงนะครับทำให้ไก่สุกนะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวตะไคร้นะครับที่วางรอบฐานเพื่อให้กลิ่นหอมนะครับ แล้วเราจะมาทำอะไรต่อรู้ไหมเราก็เอามาครอบนะครับ ครอบไปนะครับหลังจากนั้นเอาดินกบ
หลังจากนั้น เราจะดินกบกันขอบนี้
เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปนะครับกบนะครับกบครับเดี๋ยวมือเปื้อนครับกบเลยเป็นผู้ช่วย
ไม่ให้แบบอากาศมันเข้าไปอากาศที่แบบ
กบแบบให้ถม
เราเผาฟางอ่ะไม่ให้มันเข้าไปเดี๋ยวมันจะไก่มันของเราจะเหม็น
นะครับแล้วก็เพิ่งฟังมาเพิ่งฟังกันมาเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้อย่าให้อากาศมันเข้าไปนะครับตัวนี้ แล้วก็อย่าให้ปี๊บขยับด้วยเดี๋ยวมันจะคว่ำข้างใน จับไปดีๆผมกดให้ ถมไปนะครับ ดินหายหมดแล้ว
มึงเล่นอะไรเนี่ยแบวฟางไหม
ใช้กูอยู่นั่นแหละครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเอาฟางกันนะครับ
โดนไล่มาใช่ไหมเนี่ย
โดนไล่มาครับจะมาเอาฟางนะครับ นะครับนี่คือวิธีการถมฟางนะครับ
ไอ้ตามึงเล่นอะไรเนี่ย
นี่นะครับถมฟางเราก็จะถมข้างๆนะครับ นี่นะครับ ถมข้างๆนะครับ โอมมึงดูนู่นเนี่ย
ทำไมวะ
ความรักมันก็เหมือนกับไฟที่เร่าร้อน
ไม่ใช่ เขาไม่เอากูเขาไม่เอากูเขาไม่เอากู
เขาบ่ฮักมึงแล้วฮู้บ่
โอ้ไม่เป็นไรเพื่อน
เขาไม่รักกู
ครับเออลาไก่ออก
ไปกวาด
เฮ้ยเอาอันนั้นดิเอาฟาง
เอาฟางด้วยแล้วเอาได้กวาดก่อนแล้วก็เอาฟางนู่น กันฝุ่น
สุกไหมครับเนี่ย
ไปเอาฟางมา
คิดว่าสุกไหมเนี่ยโอม
ฮะ
สุกปะเนี่ย
กูว่าน่าจะไม่อะรอมึงไปตลาด
เออ
ไปตลาดนานจัด ไปซื้อแอปเปิลลูกเท่าหัวมือ
กำปั้นเด็กอนุบาลอะ
บอกเท่ามือเท่ามือกำปั้นเนี่ย
ก็คนขายก็บอกเท่ากำปั้นนะ
กำปั้นเด็กเนี่ย
เขาก็ชี้ไปที่ลูกเขากำปั้นนะนั่งเล่นเกมอยู่
กูคิดสภาพเลยโอ้ยลูกใหญ่ยังวะลูก7 บาท
รอควันก่อนดิควันยังไม่หายเลยเข้าไก่เต็มเลยมะเร็งนะเพื่อน เดี๋ยวต่อไปมันก็มายิงแล้ว
แล้วก็ตาย
ถ่ายนานละ
ฮะ
ถ่ายนานละ
เออ เยี่ยมมาก
เอายัง
เอา
มา
ออก acting ดีไหม acting ดีนะ
เราจะมาดูกันนะครับ
ไก่จะสุกไหม
โหมันเป็นได้ไงครับเนี่ยไก่สุกแล้ว
โอ้ my god นานๆมาซูมใกล้ๆโอ้ไม่น่าเชื่อเลยพระเจ้าจอร์จ
เฮ้ย เฮ้ย มันยอดมากเลย
ดำปี
นี่นะครับมันคือสัตว์ในตำนาน
ขี้โผ
อร่อยไงตา
เป็นไงเป็นไงไก่
นี่นะครับดูที่เราทำดูหนังกรอบดีดเลยนะ นั่นเสียงเหมือนหมูหันไหม
เหมือนตู่หันนะ
นี่เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูสดๆ เหนียวอยู่วะ
มันสัก5 แถวครับมันก็เลยเหนียว
ไก่ชั้นดีไง
มันสุกจริงปะวันนี้
จริงสุกจริงดิเนี่ย
5 แถว
รสชาติ
อย่า acting สิครับอร่อยก็ว่าอร่อย
ดูมาดูกันใกล้ๆเลย
เหมือนปอบจกกิน
หนึ่ง
ว่าไหมครับคนดู เขาปากเอาใหม่เอาใหม่ชิ้นนึงชิ้นนึงเอา
เดี๋ยวเราทำไมเราไม่ใส่จานกินดีๆวะ เดี๋ยวไปตัดภาพไปเจอตอนที่กินใส่จานดีๆดีกว่าครับเสร็จแล้วครับไก่
เสร็จแล้ว
แล้วดูอะไรอีกอย่างนึงครับ ปอบลงครับ
อร่อยครับอร่อย อร่อย เอาละครับก็ตอนนี้เราก็มาเตรียมพร้อมที่จะกินกันแล้วนะครับก็ตอนนี้ให้
โธ่ ถ้าพูดอย่างนี้มึงออกจากช่องกูไป
อ๋อ แดกนะครับก็ตอนนี้ก็ให้ทางแบบว่าลูกพี่ตาของเราเป็นคนกัน เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเสร็จทีเดียวเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก็ ไป เอาละครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำการหั่นเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ที่เหลือก็เป็นการแดกของพวกเราแล้ว
นะครับ
ส่วน
ยึดรายการกูแล้วครับเอาละครับท่านผู้ชม
ก็ ต่อไปที่เห็นหายไปนั่นก็คือแดกไปหมดแล้ว ก็อร่อยเกินครับก็เลยมาเหลือแค่นี้ครับก็โทษทีด้วยนะครับ เรามารีบๆชิมกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ตากล้องก็หิวแล้วนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ แม่แบบสุดยอด คือแบบได้จัดเลยอ่ะ กินฟางไหม
มีมารยาทในการกินก็ดีนะ
เอาละครับ อาจจะเหมือนขาดช่วงนะครับ ตากล้องมาหยิบไก่ไปจองแล้วครับเอาแล้ว
กลัวไม่ได้กิน
ตากล้องกูเอาอีกแล้ว
อย่าจมร้ายครับอย่าจมร้าย
นี่ทุกคนที่เห็นแบบแสงสวยๆแบบนี้นะก็คือ ดู พวกเราได้แสงสวยแบบจัดพื้นที่แบบสวยงามขนาดนี้ก็ เป็นเพราะโปรดิวเซอร์ภาคพื้นหลังของพวกเราก็ เขาทำงานดีมากเก่งมากคนนี้
สามารถจ้างได้นะครับนรินทร์มิวสิกครับ
นี่ ใช่ไฟสวยมากบอกเลยทุกคน
จังหวัดนครสวรรค์ครับ
ใช่บริการดีพูดเพราะบอกเลย งานนี้ดีแน่นอน ดูครับนะไฟ สวยมากบอกเลยเข้ากับบรรยากาศสุดๆบรรยากาศกำลังโพเพแบบเข้าบ้านปิดประตูก่อนแล้วก็มานอนอ่ะ ก็สุดยอดเลย
ไหนเดี๋ยว เรียกโปรดิวเซอร์เรามาหน่อย นะครับ
โปรดิวเซอร์ครับอยากออกกล้องไหมครับ
พวกหมวกไม่น่ามานะ
นี่
เบื้องหลังทั้งหมดนะครับ
เบื้องหลังของพวกเราทั้งหมด
และรับสปอนเซอร์จากนี่นะครับไก่นะครับ
สุดยอดไก่ก็ไก่บ้านเขาครับไม่ใช่ไก่เราซื้อ
ย่างได้นะครับพ่อโปรโมทนะครับ
ทำเพื่อลูกๆครับผม
สุดยอด
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับผม
นะครับดูนะครับฉีกนะครับ ฉีกนะครับ
ลองจิ้มน้ำจิ้มหน่อยครับลองจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
เหนียว คือแบบไก่บ้านนี้เลี้ยงดีมาก ตัวใหญ่เนื้อเหนียวแบบ
ตัวประมาณไหนครับ
ตัวสูง18 เมตร นี่ แบบไก่ไททันน่ะเคยดูป่ะ
ไก่หรือเป็ด
<laughs>
ทำไมทำหน้าตาเบื่อๆครับเนี่ย
ตากล้องวันนี้จมหลายครับ
ว่าตัดให้เด้อว่าสั้นน่ะ ตัดเองโหลดทำเองตัดเองเจ้าของช่อง อ่ะกินเนื้อเต็มที่แล้วเอาเปิดน้ำหน่อย เห็นไหมครับเนี่ยพวกคาราบาวอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ มันไม่ใช่เครื่องดื่มชูกำลัง
ไหน
อย่าถ่ายปาร์ตี้นะ
กล้องมาโฟกัสว่ะอันนี้มาครับนี่
สปอนเซอร์ไม่เข้า
มาครับ
นี่นะครับ
ฉีกให้แน่ฉีกให้แน่นี่
ไม่ครับ
นี่ โอ้เฮ้ย
ฉีกให้แน่ครับ
ตากล้องจะร่วมแจมซะแล้ว มาป้อนมาป้อนตากล้อง
นี่น้ำจิ้มเจ้าของช่องทำเองนะครับ
มาป้อนนะแม่
ไหนนะ
เป็นไงครับ
แซ่บครับครับผม
แม่วันนี้พูดดีซะด้วย
ไงล่ะ ไม่ได้กินก็ไม่พูดดี นี่ผมจะเล่าอะไรนะผมมาตั้งแต่เที่ยงวัน แต่ผมเพิ่งได้กินตอน1 ทุ่มเนี่ย ถือว่าเป็นการรอคอยที่คุ้มมากเพราะผมยังไม่ได้กินข้าวด้วย
เอ้า เจ้าของช่องมีน้ำซุปด้วยนี่เห็นไหมวางน่ะ
ใช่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 
รีวิวน้ำซุปรีวิวน้ำซุปหน่อย
ใช่ลองแล้ว
ทิพรส น้ำซุปทิพรส
เป็นไงครับ
เค็มยันตับครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง Style Ta นะครับ ช่วงนี้ผู้ติดตามไม่ขึ้นครับได้แค่ 5,000 เองครับ
นี่
ขอ 6,000 ได้ไหมเดือนนี้ ขอแค่ 6,000 คนเองเดือนนี้
ขอไลค์สัก300,000ได้ไหม อยากได้ไลค์สัก300,000อ่ะ
เอาไลค์สัก500พอ
เอ้ยมักน้อยเดี๋ยวไม่ได้ผล ต้องมักเยอะๆ
ครับ แล้วเดี๋ยวจะมากินให้ดูใหม่ วันนี้พิเศษมีวิธีทำด้วย
เดี๋ยว
ถ่ายทำนานหน่อย
ค
นะครับ
รั้งหน้า EP ต่อไปอาจจะเจอผมด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ผมก็ไม่ได้อยู่กับเพื่อนนักเท่าไหร่แต่ต่อไปอาจจะมีผมเยอะขึ้นเพราะว่าผมได้มาคอลแลบกับ ตาแล้วครับ
เสนอหน้าครับเอาละครับ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าใหม่ใน EP หน้าวันนี้ช่อง Style Ta ขอลาไปก่อนกับรายการ Style Ta พาแดกสวัสดีครับ